เลยครับ
เอาถอยมา
เลขตกลงหนึ่งแสนครับคู่นี้
ฝั่งละห้าหมื่นเงินสดๆลงมานะ พูดอื่นๆจากนี้ไปให้รวบรวมมาเนิ่นๆเลย สองพันสองกับห้ายกสองพันสองกับห้ายก โชคฤาษีแดงวิทย์ครับน้ำเงินหนึ่งแสน
ไม่ใหญ่และลอยกว่านะครับมิตรครับ จาก สิทธิ์เปลือกบ้านสำราญนะครับ
สองพันสองกับห้ายกตามที่ตกลง หนึ่งแสนหนึ่งแสนถึงไม่ถึงเราไม่รู้ เราเอาตามที่ท่านพอใจ โชคฤาษีแดงวิทย์ครับน้ำเงิน อ่าเอาละครับ คนละทรงคนละแนว แต่เรามาเจอกันแถวนี้หัวเรือ เออ ฝั่งละห้าหมื่นโชคฤาษีสอสมชายและ น้ำเงินวิทย์ครับ เอสดีฟาร์ม ยกที่หนึ่ง สองพันสองกับห้ายก อ่าพักก่อนครับ เออครับครับครับเราต้องหน่อยกับกิมซ่านี่มีบอปาหรอพี่หกมาบอกแน่เป็นผู้ที่เท่าไหร่เพิ่นก็ยังหู้อีก ครับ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 อันรอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวครับ เออเอาไว้เก้าคู่นี้แล้วก่อนครับเบิ้งก่อนครับเบิ้งก่อนครับอ่า อ่ายกสองยกสองหนึ่งแสน เอ็ดเอ็ดยกสองยกสองโชคฤาษี โชคฤาษีแดงวิทย์ครับน้ำเงิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถึงห้ายกไหมสองพันสองกับห้ายกตอนนี้ยกสอง ผู้เงินแสนทีมงานชุดใหญ่ เออทีมงานสอสมชัย เรื่องเรือสีกำลังมิตรครับ เอสทีฟาร์มอำเภอศรีสมชัย เหลือหกเดือนขอมาชมโรงเรียนหัวเรือ โอ้ยคุณหมอมีงานทำแล้วบอกแล้ว สุภาพสตรีให้แล้วเสร็จสุดท้ายบอกแล้วแตกอีกแล้ว คุณหมอมีงานทำอีกแล้ว ไกลหัวใจไกลหัวใจ ยกสอง พักก่อนครับ
หมื่นด้วยนะครับเด่นดวงเพชรตีนผี ตอนนี้ชาติชายมาวางไว้แล้วสองหมื่นนะครับ
เอายกสามครับยกสามครับ ปาดเลือดไขมันกระเซ็นกระซ่อนหอดกล้องพีเจจอยอยู่ เออ ปาดเลือดสาดกระเซ็นหอดกล้องโทษสุด ความเดือดความเดือด หนึ่งสอง สองกับสองเลยอยู่ เอา เรือเรือสีแอนพิทักษ์ ย้อนยุคพิเศษ หนุ่มผมลอนกับหนุ่มผมเปีย เอกลักษณ์เอกลักษณ์ ของเอวไม่มีเสียงมีเสียงยังไม่เรียกว่าเชิดบัวสี พี่เลี้ยงลงนะคะ ตาลงไปพื้น สาม หนึ่งนาทีอาชีพหนึ่งแพ้ไปเสียบีทู ยาวออกมาแล้วยกสี่ มากันต่อเลยโชคฤาษีกับวิทย์ครับยกสี่ เยี่ยมเยี่ยม เออ เออ เฮ็ดครับ เฮ็ดครับก้นแน่นอนเฮ็ดครับก้นแน่นอน เออเอา เอา ยกสี่ยกสี่ ทำเลยทำเลยทำเลย เอ้ย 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 เฮ้ย สีแดง คู่หนึ่งแสนพี่น้องคู่หนึ่งแสน ยกสี่แล้ว ใส่กันเลยครับใส่กันเลยครับ จัดไปจัดไป ยาฉีดจะออกฤทธิ์ไหม เด็กเพชรน้ำเงินมียาฉีด ครับน้ำเงินหนึ่งแสน
อ่ะ ใครจะได้เงินแสนนะครับมาลุ้นกันต่อ
เอาเลยเอาเลย โอกาสมีไว้ให้กับทุกคน เอาไปดูช่องฤาษีวิทย์ครับ โอ้หนึ่งแสน มาถึงยกสุดท้ายแล้ว ยัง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 เอาสินี้ไป ไปใส่คอยไปนะ ไปใส่คอยไปนะ หนึ่งแสนนี่ มันสิคือคนบ่มันสิคือคนบ่ เฮ็ดได้คือคนบ่
เอา เอาละเอาละ เออ ระวังกันระวังกัน
ยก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 สุดท้ายยกยก ยกสุดท้าย โอ้โหมันเดือดนะครับจริงๆ เสียใจให้กัน นี่คือเกมกีฬาของลูกผู้ชายรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ทวีชัยบอกความมีเรื่องการคะแนน โอ้โหโชคดีศรีสุขชัยนะ
เออ
ขอบคุณให้กำลังใจกับทางด้านพิทักษ์ไพศาล
เกือบทันเกือบทัน
อ่า รักษากติกากันนะคะ แมนแมน เป็นหลังเป็นคู่ที่สาม นับจากคู่เอกไป ต่อไปจะเป็นคู่เอกคือคนสร้างงานกับเพชรศรีนิน
ครับ
เออแล้วก็จะไปฟ้ากับโดมกรณชัย ต่อจากฟ้ากับโดมกรณชัยก็สิเป็นเล่าเกมกับสลาวุธ อีกสองคู่ไปเตรียมเลยเอาเงินเดิมพันมาด้วยเงินสาม ลงละพอละรู้ตัวละ เอาดูบนเวทีค่ะเออ แบกแบกทุกอย่างละแต่ใจสู้สักอย่างล่ะอ่าสิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงินใส่กันเลยยกสองยกสอง
อ้าวฟังแล้ว
เชียร์ค่ะเชียร์
ฟัง ต่อยยังไม่โดนต่อยซ้ายเข้าไป แม่ ต่อยโชคฤาษีไม่โดนครับ เลยมีวิชา วิชาหลีกหมัดหลบหมัด
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า อ่า มีฤทธิ์วิชาไหนมั่งอ่าล่องหนได้ไหมล่อง
เอา จ้า
โอ้ยโอ้ย นี่พิเศษย้อนยุคพิเศษย้อนยุค
สี่หมื่นสี่หมื่น
สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงิน
เอาดีสิงห์ดำให้พี่น้องบ้านย่างเสียเงินได้เลย
ยกสองยกสอง
ผมมาบนย่างผมก็เห็นเหมือนกันนี่นี่ อ้าวโชคฤาษี
ขอบคุณพี่น้องเขาทุกๆหมู่บ้านอยู่ใกล้เคียงเลยนี่ มาลุ้นมาเชียร์ให้กำลังใจโปรโมเตอร์เฮา พลังใจนักมวยพร้อม เอา ยกสอง สิงห์ดำโชคฤาษี
โอ้
คู่นี้สี่หมื่นคู่ต่อไปหนึ่งแสนคู่เอก
ยังเกมหัวใจยังเกมหัวใจ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ต้องห้ายกนะต้องห้ายกนะคู่นี้
มาแล้วเข่าของเราครับ ลุยลุยลุย
กองเชียร์ด้านล่างครับกองเชียร์ด้านล่างไม่งั้นกรรมการเบรกเกมนะครับ
อ้าวหมัดกับเข่า
เอาเอา
หมัดกับเข่า หมัดกับเข่า
พักก่อนครับพัก เอาอันสาม เออ ขอบคุณไปยังครบเครื่องเรื่องกีฬาพักยกสองแปดเจ็ด วันนี้ไลฟ์สดเกาะติดของมวยภูธรที่น้องไข่นก ห้องสามสิบอุบลราชธานี ยกสามครับ สี่หมื่นไปกับ ดวงพระจันทร์ สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงิน
อ้าวโชคโซ่
เอาเอา เอา
กับอีเด้
ใคร ใครใครจะ ใครจะ
อีเด้
ใครจะทน โอ้ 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 กลางเวทีกลางเวที แปดคู่จากนี้ไปพี่น้อง ต้องยืนละต้องยืนเชียร์ โอ้โอ้
โอ้เข่าของโชคฤาษีนี่โอ้โห
โอ้
ตีเข่าขวาซ้าย อ้าว
อายุนั้นไม่สำคัญสำหรับเขาแล้ว อายุไม่สำคัญสำหรับ
ไป
สิงห์ดำโชคฤาษี
โอ้
ช่องแดงก็สิงห์ดำช่องน้ำเงินก็โชคฤาษี ยกสาม ห้ายกนะพี่น้อง บอก
อ้าวมายกสี่ โชคฤาษีเดินใส่แล้ว
เอา เอา
ตีเข่า
สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงินเอาเอา
โชคฤาษี สิงห์ดำสิงห์ดำต่อยโชคฤาษีคว้าคอแล้วตี
สี่หมื่นสี่
อ้าวเท โอ้ โชคฤาษีนี่แกต่อยห้าหกยกนี่สบายเลยนะเนี่ย แกน็อกอยู่เรื่อยๆครับสอง
อย่าถามหาอายุของทั้งคู่ ไม่ต้องถาม แต่ดูการออกอาวุธของเขา สิงห์ดำแดงน้ำเงินโชคฤาษี
อ้าว
สี่หมื่นไปกับ
อ้าวสิงห์ดำ
ยกสี่ครับ เฮ็ดเฮ็ดไม่เกรงใจกองเชียร์ ถือว่าเป็นคู่พิเศษที่มีกองเชียร์กันเยอะเลย พี่น้องเราก็เชียร์อยู่ในกติกานะคะ หน้าที่ของนักมวยก็คือชกออกอาวุธไป ใครจะทำได้ดีกว่ากัน
สิงห์ดำโดนทิ่มคอแล้วตี
เอา
คอ
เอา ยก
โชคฤาษี ปล่อยเชิงครับแหมให้สิงห์ดำเดิน ตอนนี้
จะต่อจากแปดคู่ก็จะเป็นกล้าศึกกับสามารถเล็กนะเตรียมไว้นะ เอ้าชมยกสุดท้ายครับ
อ้าวมาดู
คู่ย้อนยุคคู่พิเศษ
เข้าสารพัดพิษ อ้าวโอ้โห มีศอกมีบวกด้วย
โอ้
อ้าว สิงห์ดำ ยกสุดท้าย
แดงสิงห์ดำโชคฤาษีน้ำเงิน
ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว
ไอ้ มียังกับว่ามา ไอ้สิงห์ดำไอ้โชคฤาษี
สิงห์ดำก็หายไปนานนะครับหายไปเป็นสิบสิบปี มาเคาะสนิมมาเจอโชคฤาษีวันนี้
โอ้
เพชรยี่สิบห้าที่ผ่านมาเล่นเสียว่าสัตว์
เลยอยากส่งเองเนี่ยหรอกเอาแจกใจให้กันก่อนครับขอโทษขออภัยกัน
เออ
เราผลอย่างเป็นทางการทีมงานทั้งสองฝั่ง สักครู่
ไปซ้อมมาดีๆล้างตากันใหม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ เกมของกีฬา
คำตอบสุดท้ายไปที่โชคฤาษีสอแสงชัย จากทีเด็ดโชว์มาให้เรียบร้อย
ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งครับ มาสร้างสีสันนะ
มาเลยครับคู่เอกของเราครับคนสร้างงานกับเพชรศรีนิน